รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยขาดเปล่าวะ เราก็เลยจับดูเฮ้ยไม่ขาดชาไปหมดคือเหมือนเราขาดไปครึ่งท่อนแล้วอะคิดอยู่ว่าไม่อยากอยู่อะอยากฆ่าตัวตาย แต่เราจะฆ่าตัวตายยังไงขนาดจะฆ่าตัวตายปัญญาฆ่าตัวตายยังไม่ได้เลยอะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ค่ะคือแค่เราสามารถทำกิจวัตรประจำวันเองได้แค่นี้เขาก็ดีใจเขาก็ภูมิใจในตัวเราแล้ว เราทำวันนี้เราทำไม่ได้เราจะผิดหวังแต่วันต่อไปอะใช่ว่าเราจะผิดหวังเหมือนวันนี้ครั้งแรกไม่ได้อะลองอีกลองอีกก็ลองอีก ถ้าเราจะทำอะไรเพื่อใครสักคนก็ต้องครอบครัวเราเลยค่ะ เพราะเขาเป็นคนอยู่เคียงข้างให้กำลังใจเราคนปกติก็ควรจะมีมุมมองในการใช้ชีวิตยังไงร่วมกับคนพิการได้คนพิการต้องมีมุมมองยังไงให้ใช้ชีวิตกับคนปกติได้อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะบ้านคือเพื่อนที่พร้อมช่วยคุณด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
พอดีเกิดอุบัติเหตุค่ะตอนนั้นเรียนพยาบาลอยู่ค่ะจะขึ้นปี 3 แล้วเรียนอยู่ม.เอกชนแห่งหนึ่งอะค่ะ คือโดนรถไฟชนรถยนต์เราติดอยู่ในรถยนต์เสร็จแล้วเราโดดออกมาไม่ทันรถไฟก็เลยชนรถยนต์ แล้วก็เลยเหวี่ยงเราตกลงมาก็เลยทำให้กระดูกไขสันหลังขาดแล้วก็ที่สะบักแขนด้วยค่ะ ความคิดแรกในหัวคือ เฮ้ยขาดเปล่าวะ เราก็เลยจับดูเฮ้ยไม่ขาดชาไปหมดคือเหมือนเราขาดไปครึ่งท่อนแล้วอะ ส่วนที่ดีก็คือมีแค่มือข้างเนี้ย นอกที่เหลือใช้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่ายากไหมจะว่ายากก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ได้ง่ายค่ะเนื่องด้วยจ๋าต้องมีความพยายามกว่าคนอื่น2เท่าเพราะว่าหนึ่งเราการได้รับบาดเจ็บมันเยอะกว่าคนอื่นมันก็เลยทำให้เราต้องมีความพยายามมากกว่าคนอื่นยิ่งเราใช้ได้แค่แขนข้างเดียวเราก็ต้องยิ่งพยายามทำอะไรเพื่อตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เป็นช่วงแรกๆผ่าตัดช่วงอาทิตย์แรกค่ะหมอให้กลับบ้าน แม่ก็เลยถามหมอว่าจะกลับบ้านได้ยังไงลูกยังนั่งไม่ได้เลยจะให้กลับไปโดยสภาพอย่างนี้ไม่ได้หรอกแล้วเรื่องเรียนล่ะจะยังไงแล้วทีนี้หมอเขาก็เลยคุยเคสกัน conference case กันว่าจะทำยังไงต่อไปเขาก็เลยแนะนำให้ไปสถานฟื้นฟูที่โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นค่ะนครปฐมก็เลยไปอยู่นั่นเข้าๆออกๆระหว่างโรงพยาบาลกับศูนย์นะคะ3 ปี 3 ปีกว่าเลยค่ะ ตอนนั้นไม่มีใครรับตัวเองได้หรอกค่ะคือแบบขนาดแค่จะลุกมานั่งกินข้าวเองก็ยังไม่ได้กินข้าวเองก็ยังไม่ได้คิดอยู่ว่าไม่อยากอยู่อ่ะอยากฆ่าตัวตาย แต่เราจะฆ่าตัวตายยังไงขนาดจะฆ่าตัวตายปัญญาฆ่าตัวตายยังไม่ได้เลยอ่ะ ตอนนั้นก็คิดว่าจะทำยังไงต่อไปเราเรียนเราก็จะจบแล้ว แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงต่อไป ไม่อยากคุยกับใคร แต่พอได้เจอ พ่อ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะลูก ถึงหนูจะเดินไม่ได้พ่อก็จะเป็นขาให้พ่อจะทำให้มันหายเองอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรามีกำลังใจมันท้อได้แค่แป๊บหนึ่งอะค่ะพอได้เจอคำพูดเขามาในช่วงที่จังหวะเวลาที่เหมาะสมหมายถึงว่าเขามา support จิตใจเราทันเวลามันก็เลยทำให้เราแบบว่าไม่ down ลงไปเยอะมากค่ะ สงสารพ่อสงสารแม่ ที่เขาทำงานก็เหนื่อยแล้วเขาต้องมาดูแลเราอีกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ค่ะคือแค่เราหมายถึงว่าแค่เราสามารถทำกิจวัตรประจำวันเองได้แค่นี้เขาก็ดีใจเขาก็ภูมิใจในตัวเราแล้ว เขาไม่ได้คาดหวังกับเรามากมายแค่เราสามารถดูแลตัวเองได้สามารถรับผิดชอบตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้เราอยากจะออกมาใช้ชีวิตเองเขาภูมิใจที่เราสามารถ ทำกิจวัตรประจำวันเองได้แล้วถ้าเกิดเราทำงานเองได้เขาจะภูมิใจในตัวเราขนาดไหนถ้าเราทำงานเองได้เราสามารถเก็บตังค์ส่งตัวเองเรียนได้เขาจะภูมิใจในตัวเราขนาดไหนอย่างเงี้ย เราก็พยายามตั้งเป้าหมาย ว่าต่อไปเมื่อเราเหมือนเราได้เริ่มต้นใหม่อะค่ะหมายถึงว่าเมื่อก่อนหน้านี้เราคิดแค่ว่าเป็นแค่นักศึกษาเรียนพยายามเรียนให้จบจบแล้วก็ทำงานคิดแค่นั้นแต่พอเรามาเริ่มเหมือนเรามาเป็นเกิดอุบัติเหตุเราต้องมาใช้ชีวิตบนวีลแชร์อย่างเงี้ยเราต้องเริ่มคิดใหม่เหมือนเราเหมือนเด็กอนุบาลที่กำลังจะเริ่มท่องกอไก่ฮอนกฮูกอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงต่อไป แล้วก็คิดเป้าหมายระยะสั้นระยะยาวระยะสั้นเช่นวันนี้เราไม่สามารถแปรงฟันเองได้แล้วพรุ่งนี้เราจะพยายามทำได้ไหมถ้าเราทำได้แล้วเราเป้าหมายต่อไปอะ เราก็ต้องพยายามตั้งเป้าหมายไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเป้าหมายระยะยาวเราอยากจะทำงานมากกว่าเพราะว่า เรายิ่งเราอยู่โรงพยาบาลนานค่าใช้จ่ายก็จะเยอะแล้วเราอยู่กับบ้านเราเห็นค่าใช้จ่ายของพ่อแม่เขามีเท่าไหร่เขาทุ่มให้เราหมดเลยอะค่ะ มันเลยทำให้เราคิดว่าเราควรจะทำอะไรเพื่อเขาบ้างอย่างน้อย เรารับผิดชอบตัวเองไม่เป็นภาระเขาอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเราได้ช่วยเขาแล้วอะค่ะ ยังมีอีกหลายอย่างที่เราสามารถทำได้แต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งจ๋าต้องทำได้ เมื่อก่อนจ๋าไม่สามารถปั่นวีลแชร์สองข้างได้จ๋ายังทำได้จ๋าไม่สามารถอยู่คนเดียวได้จ๋ายังทำได้จ๋าไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันเองได้จ๋ายังทำได้จ๋าคิดว่าต่อไปอ่ะจ๋าจะต้องทำอะไรได้อีกเยอะ คำว่าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็คือเราสามารถ พึ่งพาตัวเองได้อยู่ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่เป็นภาระของพ่อแม่สังคม เพราะส่วนมากคน เขาจะมองว่าคนพิการเป็นภาระของสังคม แม่อย่างแม่อย่างเงี้ยแม่ไม่เคยที่จะหยุดกายภาพแต่เลยจนถึงทุกวันเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่จะเป็นเราสามารถ พึ่งพาตัวเองได้อยู่ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่เป็นภาระของพ่อแม่สังคม เพราะส่วนมากคน เขาจะมองว่าคนพิการเป็นภาระของสังคม
เพราะบ้านคือเพื่อนที่พร้อมช่วยคุณด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ครอบครัวเป็นแรงขับเคลื่อนให้จ๋าถ้าเราจะทำอะไรเพื่อใครสักคนก็ต้องครอบครัวเราเลยค่ะเพราะเขาเป็นคนอยู่เคียงข้างให้กำลังใจเรา เขา support ทางด้านจิตใจอันดับแรกคือเขาให้กำลังใจเราอย่างพ่ออย่างเงี้ยเราไม่สามารถเดินได้เขาก็บอกว่าจะเป็นขาให้แม่อย่างแม่อย่างเงี้ยแม่ไม่เคยที่จะหยุดกายภาพแต่เลยจนถึงทุกวันเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่จะเป็นจนถึงทุกวันนี้เขาพยายามให้จ๋าทำกายภาพ เพราะว่าลึกๆในใจเขาก็หวังค่ะหวังให้เราอยากจะถึงไม่หายแต่ให้มันดีกว่าเดิมให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้เราสามารถใช้ชีวิตเองโดยที่ ในวันที่ไม่มีเขาแล้วเราจะอยู่ได้ค่ะ ถ้าคะแนนเต็ม10จะว่าตอนนี้จะได้แค่5เพราะว่าจะรู้สึกว่ายิ่งเราก้าวออกมาใช้ชีวิตเองเรายิ่งรู้ว่ายังมีอีกหลายอย่างที่เราสามารถทำได้แต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะต้องทำได้ เมื่อก่อนจะไม่สามารถปั่นวีลแชร์สองข้างได้จะยังทำได้จะไม่สามารถอยู่คนเดียวได้จะยังทำได้จะไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันเองได้จะยังทำได้จะคิดว่าต่อไปอ่ะจะต้องทำอะไรได้อีกเยอะ อย่างเมื่อก่อนจะยังไม่มีงานทำอยากจะยังทำได้จะยังทำงานได้แล้วเป้าหมายต่อไปจ๋าก็ อยากจะเรียนจะคิดว่าจ๋าก็ต้องทำได้ค่ะ คิดว่าเราอนาคตเราไปหมดแล้วพังหมดแล้ว เราไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้แน่นอนไม่ได้เรียนแล้วแล้วเราจะทำงานอะไรอะเรียนก็ยังไม่จบขอตังค์พ่อแม่อยู่หรอแต่มันทำให้เราคิดอีกอย่างหนึ่งคือในเมื่อเราเสียโอกาสนั้นไปแล้ว ใช่ว่าทุกโอกาสทุกอย่างมันจะหายไปหมดเลยเราสามารถสร้างเองได้ไม่ใช่ว่าโอกาสจะมาหาเราเราสามารถหาโอกาสเองได้นะคะถ้าเรายังอยู่จุดเดิมอยู่แต่บ้านโอกาสไม่มีทางมาหาเรา ยังจะเลือกที่จะออกมาเรียนมาเข้าโครงการฝึกงานฝึกอบรมสำหรับคนพิการของมหาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะพอจะออกมามันทำให้จ๋า มีโอกาสมันเหมือนเราคว้าโอกาสไว้อะค่ะพอเราถ้าเกิดจะไม่ได้เข้ามาอบรมนี้จ๋าก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำงานถ้าเกิดจะเลือกที่จะอยู่บ้านโอกาสมันก็ไม่หาจ๋าอยู่ที่บ้านนะคะ พอจะออกมาจะรู้สึกว่าจะสามารถคว้าโอกาสได้อะค่ะ ความพิการมันมีไม่เท่ากันต้นทุนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันแต่คุณอย่าคิดว่าคุณอยู่เฉยๆแล้วโอกาสจะมาหาคุณ คุณต้องลองคิดแค่เปลี่ยนความคิดอะค่ะว่าคุณอยากจะทำอะไร แล้วอย่าคิดว่าโอกาสมันจะไม่มาหาคุณคุณลองหาโอกาสให้ตัวเองดู คิดเป้าหมายว่าอยากจะทำอะไร อย่ากลัวค่ะเราทำวันนี้เราทำไม่ได้เราจะผิดหวังแต่วันต่อไปอะใช่ว่าเราจะผิดหวังเหมือนวันนี้ครั้งแรกไม่ได้อะลองอีกลองอีกก็ลองอีก ก็น่าจะ กลัวความผิดหวังนะคะแต่ถ้าเกิดเราอยู่กับมันให้ได้หมายถึงว่าเข้าใจว่าทำไมเราถึงผิดหวังทำไมเราถึงไม่ได้ถ้าเราพยายามเข้าใจมันเราก็จะอยู่กับมันได้แต่ถ้าเราไม่เข้าใจมันมันจะกลายเป็นเหมือนมีดอะคอยทิ่มแทงตัวเอง ถ้าเราเข้าใจมันว่าเราทำไมเราถึงไม่ได้ เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ได้อะค่ะ อะไรที่สามารถทำด้วยตัวเองโดยที่พึ่งใคร น้อยที่สุดเพราะว่าจะบอกว่าไม่พึ่งใครเลยมันก็ไม่ได้อะค่ะเราพึ่งพาคนอื่นน้อยที่สุดแล้วเราสามารถทำด้วยตัวเองได้อะค่ะนี่คือความภาคภูมิใจของจ๋าแล้วแค่สามารถ ปั่นวีลแชร์ไปขึ้นทางลาดอันเล็กๆได้จ๋าก็ภูมิใจแล้วโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครอย่างนี้ค่ะ ความเป็นอยู่ การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องเป็นภาระของใครคำว่าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็คือเราสามารถ พึ่งพาตัวเองได้อยู่ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่เป็นภาระของพ่อแม่สังคม เพราะส่วนมากคน เขาจะมองว่าคนพิการเป็นภาระของสังคม แต่อย่ามองเลยค่ะอย่ามองพวกเราหรือคนที่ใช้ชีวิตบนวีลแชร์ว่าเป็นภาระของคุณเลยค่ะเพราะเราก็พยายามที่จะมี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยที่ไม่เป็นภาระของพวกคุณ เราลืมไปว่าทำไมเราไม่ลองล่ะเราตรงนั้นเราคิดไม่ได้จริงๆค่ะคือณตอนนั้นคือแบบทุกอย่างมันโถมเข้ามาหมดทั้งเสียใจ ทั้งกังวล เราต้องเป็นภาระจากที่เราทำอะไรเองได้อย่างเงี้ยค่ะ มันตีกันไปหมดเลยค่ะพี่คือหมายถึงว่าเราคิดแค่ว่าเราจะไปเรียนยังไงจะไปสอบยังไงจะใช้ชีวิตยังไงเดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วมันคิดแค่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้อะยังไงก็ไม่ได้โดยที่เรายังไม่ลอง คนปกติก็ควรจะมีมุมมองในการใช้ชีวิตยังไงร่วมกับคนพิการได้คนพิการต้องมีมุมมองยังไงให้ใช้ชีวิตกับคนปกติได้อย่างเงี้ยค่ะ เราลืมไปว่าทำไมเราไม่ลองล่ะเราตรงนั้นเราคิดไม่ได้จริงๆค่ะคือณตอนนั้นคือแบบทุกอย่างมันโถมเข้ามาหมดทั้งเสียใจ ทั้งกังวล เราต้องเป็นภาระจากที่เราทำอะไรเองได้อย่างเงี้ยค่ะอันดับแรกนะคะทางด้านจิตใจอยากจะให้ดึงตัวเองขึ้นมาอย่าจมอยู่ตรงนั้นมากอย่างที่สองก็คือการใช้ชีวิตการสภาพแวดล้อมการออกมาใช้ชีวิต ถ้าเกิดตรงนี้เราสามารถเยียวยาได้หมายถึงว่าคนปกติก็ควรจะมีมุมมองในการใช้ชีวิตยังไงร่วมกับคนพิการได้คนพิการต้องมีมุมมอง ยังไงให้ใช้ชีวิตกับคนปกติได้อย่างเงี้ยอย่างเจอใครเขาเห็นเราบางทีเขาก็อยากจะยิ้มให้เราถ้าเกิดเรายิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มให้เรามันก็มีความสุขนะคะ
เพราะบ้านคือเพื่อนที่พร้อมช่วยคุณด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คือจ๋าอยากเรียนจิตวิทยาค่ะจ๋าอยากเรียนจิตวิทยาคลินิกช่วงแรกๆที่จ๋าเป็นน่ะพอจ๋าได้เจอนักจิตวิทยาค่ะเขาให้คำปรึกษาดีเขาสามารถดึงเราขึ้นมาได้ไม่ให้เราจมอยู่กับตรงนั้นได้จ๋าก็รู้สึกว่าตรงนี้มันมีประโยชน์มันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเพราะว่าเรารู้สึกดีจากตรงนั้นเราก็เลยอยากจะทำอย่างเงี้ยกับคนอื่นบ้างถ้าเกิดเราทำให้คนอื่นอ่ะดีได้จากตรงนั้นอ่ะเราจะยิ่งภูมิใจอะค่ะ มันตีกันไปหมดเลยค่ะพี่คือหมายถึงว่าเราคิดแค่ว่าเราจะไปเรียนยังไงจะไปสอบยังไงจะใช้ชีวิตยังไงเดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วคือแบบมันไม่มีการลำดับเรียงว่าเราจะต้องแบบวางแผน ระยะสั้นหรือระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะมันคิดแค่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้อะยังไงก็ไม่ได้โดยที่เรายังไม่ลอง เราลืมไปว่าทำไมเราไม่ลองล่ะเราตรงนั้นเราคิดไม่ได้จริงๆค่ะคือณตอนนั้นคือแบบทุกอย่างมันโถมเข้ามาหมดทั้งเสียใจ ทั้งกังวล เราต้องเป็นภาระจากที่เราทำอะไรเองได้อย่างเงี้ยค่ะ พอเราเริ่มทำ เริ่มอย่างเช่นที่แรกอะ มือข้างนี้เราดีทำไมเรากินข้าวเองไม่ได้ทำไมเราคิดแค่นี้เราคิดไม่ได้เลยอะพอเราเริ่มทำอ้าวเราก็กินข้าวเองได้นี่นะอะเรากินข้าวเองได้เราทำอะไรได้อีกแปรงฟันได้พอได้เริ่มทำมันก็เริ่มกระบวนการคิดมาว่าในเมื่อเราทำตรงนี้ได้แล้วแล้วตรงไหนบ้างที่เราจะพอทำได้อย่างเงี้ยค่ะ อันดับแรกนะคะทางด้านจิตใจอยากจะให้ดึงตัวเองขึ้นมาอย่าจมอยู่ตรงนั้นมากอย่างที่สองก็คือการใช้ชีวิตการสภาพแวดล้อมการออกมาใช้ชีวิตคนพิการหลายคนนะคะอยากจะออกมาใช้ชีวิตเองอย่างจ๋าก็เป็นหนึ่งในนั้นจะอยู่ต่างจังหวัดการที่จ๋าจะมาปั่นตามถนนท้องถนนเป็นไปไม่ได้ค่ะถนนมีแค่2เลนแล้วรถก็วิ่งเร็วไม่มีทางสำหรับ วีลแชร์ก็เลยจ๋าก็เลยผันตัวเองอยากจะมาใช้ชีวิตในเมืองกรุงหรือกรุงเทพคิดว่าการใช้ชีวิตน่าจะดีขึ้นแต่มันก็ดีขึ้นมานะคะหมายถึงว่าเรามันมีทางลาดเราสามารถไปไหนมาไหนเองได้แต่บางที่ก็ไม่สามารถไปไหนได้ ทำความเข้าใจกันว่าระหว่างคนปกติกับคนพิการจะใช้ชีวิตยังไงอยู่ร่วมกัน ถ้าเกิดตรงนี้เราไม่สามารถเยียวยาได้หมายถึงว่าคนปกติก็ควรจะมีมุมมองในการใช้ชีวิตยังไงร่วมกับคนพิการได้ คนพิการต้องมีมุมมอง ยังไงให้ใช้ชีวิตกับคนปกติได้อย่างเงี้ยค่ะ ลองมาอยู่ด้วย หมายถึงว่าลองอย่างคนพิการอย่างเงี้ยค่ะ ลองมาใช้ชีวิตอยู่กับคนปกติ แล้วคนปกติก็ต้องลองมองคนพิการว่าตรงไหนที่เขาต้องการให้ช่วย ตรงไหนที่เขาอยากจะทำเองอย่างเงี้ย อย่างจ๋าอย่างเงี้ยจ๋าปั่นวีลแชร์ช้า คนอื่นเขาจะเห็นจ๋าปั่นช้า เหมือนจะปั่นไปไม่ได้ เขาจะวิ่งเข้ามาชาร์จ แต่เราก็ต้องมีการวิธีบอกเขาว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูจะค่อยๆปั่นไป หรือขอบคุณนะคะ ช่วยหนูขึ้นตรงนี้ก็พอ อย่างเงี้ยค่ะ คนปกติทั่วไปอะค่ะ เขาเห็นเราอะเขาอยากจะช่วยเราอยู่แล้ว แต่เขาไม่รู้เขาจะต้องช่วยยังไง เราต้องบอกมีหน้าที่บอกเขายิ่งเราเป็นผู้หญิง หมายถึงเราพูดเลย พี่อย่างนี้ไม่ได้นะคะ พี่จะจับตรงนี้ไม่ได้ อธิบายให้เขาเข้าใจมากกว่าค่ะ หมายถึงว่าผู้หญิงที่คิดบวก สวยมาจากข้างใน คำว่าสวยมาจากข้างในหมายถึงว่าเราคิดบวก เราทำออกมาบวก เราพยายามยิ้มแย้มแจ่มใส มันยิ้มแย้มแจ่มใสมาจากข้างในนะคะ ไม่ใช่ว่าเราปั้นหน้าแบบว่าเห็นใครแล้วก็ยิ้มให้โดยที่เราไม่อยากยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ เราพยายามมีความสุขกับปัจจุบัน อย่างเจอใครเขาเห็นเราบางทีเขาก็อยากจะยิ้มให้เรา ถ้าเรายิ้มให้เขาก่อนเขาก็จะยิ้มให้เรา ถ้าเกิดเรายิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มให้เรา มันก็มีความสุขนะคะ เพราะว่าจะชอบให้คนอื่นยิ้มให้ แล้วจ๋าก็ชอบยิ้มให้คนอื่น